ว่าป้าโสด
ป้าโสดใช่ไหมครับป้าอยู่ไหนแล้วล่ะ
ป้าอยู่นี่ครับ
ป้าโสดใช่ไหมครับ ผมถามคำเดียว ผมจะบาปไหมครับ รักเคารพนะครับเนี่ยเนาะเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันดีกว่านะครับ
สวัสดีคุณลุงครับ
ครับ ยังไม่ได้ตกลงอะไรกันเลย
ฮะอ๋อยัง
ยังไม่ได้ตกลงอะไรกันเลยดูสินะดูสิป้าอายดูป้าอายดูสินะอายดูสิ
ดูแล้วเหมาะกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก
ต่อไปเรื่อยๆห่อหมก
กับใบยอ
ตะกร้อ
กับอะไรอ่ะ
รองเท้า
อีกอันหนึ่ง
ผีเน่ากับโลงผุครับผม เราจะเป็นอะไรก็ได้เราเป็นคนที่รักกันเคารพกันนะครับ
ฮะ เพลงอะไรอ่ะ ตอนไว้ไปให้แม่ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ได้แน่แน่ อย่าว่ารังแกรังแกเลยแม่หนู แม่เราคนจนขาดคนเลี้ยงดูฉันเองขาดคู่ถึงอยากอยู่ใกล้สาว พอนะ อะไรนะ ปีหน้าให้แม่ประกวดหนูตัดสิน หนูตัดสินคนเดียวเหรอ งั้นเดี๋ยวขอให้พาราเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะเป็นสปอนเซอร์ให้เราหน่อย ขอบคุณครับ จับมือหน่อย จ้าจ้าจ้า ขอบพระคุณครับแม่ครับ สุดยอดนะ อาจับมือหน่อยค่ะกับคุณป้า ฮะ ให้แม่ไปขอคุณป้าให้พี่ใหญ่ ฟรีตลอดชีพครับ นะฮะ เสียค่ายาให้ก็พอครับ
ไรอันหลานรักดูแลป้าให้ดีนะลูก
ยินดีต้อนรับคุณลุงสู่บ้านนะฮะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะแม่
ดูดิ ทำยังไงให้ป้าอายสักขนาดนี้
ขอบคุณเพลงอะไรจ๊ะขอเพลงป่ะ เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อครับผม แป๊บหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆนะครับรอบนอกนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาสนุกกันต่อ
นะ จ้ะ มาสนุกกันต่อเลยนะฮะกับเพลงบุษบา อะไรนะ เพิ่งมาถึงทันอยู่ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลมผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อมันแรงมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบา ตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแลงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลม ลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ต่อเลยไหมจ๊ะ